สุนัขหลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่เชื่อฟังเพราะเราดุเขามากเกินไปครับดุเขามากเกินไปจนเขาไม่มองไม่มี eye contact ไม่มีความสนใจเราครับ เขาจะคอยแต่กลัวสิ่งที่เรากำลังห้ามครับ เราเจอน้องหมาที่ดุมากเกินไปจนกระทั่งเขาเริ่มไม่สนใจเรานะครับ เราลองกลับมาไหมครับ ลองกลับมาวิธีที่อ่อน soft ที่สุดก็คือการสอนครับ การสอนที่ง่ายที่สุดคือการสอนเดิน leader walk นะครับ leader walk กับการเดินปกติเนี่ยให้ต่างจากกันนะครับ ถามว่าทำยังไงลองดูหลาย ๆ คลิปครับ มันจะมีจังหวะจะโคนของแต่ละตัวไม่เท่ากัน แต่เราสามารถดัดแปลงและ adapt ได้นะครับผ่านครูมาที่หนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้น้องหมาเขาบอกว่าน้องหมาตัวนี้ค่อนข้างจะยากมาก จนเขาจับใส่ choke chain นะครับ แต่วันนี้ครับเราจะกลับกันมาครับ คือเมื่อจะใส่ choke chain แล้วน้องหมาก็ไม่ฟังอยู่ดี ไม่มีใครสนใจเลยต้องคอยดุด่าว่ากล่าวเขาตลอดเวลา เราลงมาใส่สายจูงที่ผมออกแบบไว้นะครับในการฝึกนะครับ มาดูกันนะครับว่าน้องเจ้าของเนี่ยจะทำให้น้องหมาสามารถเดินตามได้ไหมโดยไม่ได้choke chain นะครับ แล้วก็ไม่ต้องดุด้วย เพื่อสอนให้เขาคิดและเดินตามครับที่สำคัญนะครับ เรามีแม่บ้านครับหรือพี่เลี้ยงนั่นเอง มาลองเดิน โดยใช้สายของผมและผมคอย guideline ให้ครับ ถ้าน้องหมาไม่สนใจไม่เชื่อเนี่ยเขาต้องไม่เดินใช่ไหมครับ แล้วเขาต้องไม่สนใจใช่ไหมครับ แต่อย่างที่บอกครับ สนใจ eye contact นะครับ การลด defense การลดป้องกัน สัญญาณหู เป็นตัวบ่งบอกครับว่าน้องหมารู้สึกไว้ใจ relax หรือเปล่า ซึ่งคราวนี้ครับเจ้าของจะต้องดูภาษาร่างกายเพื่อไม่ให้หลงทางครับไปดูกัน
ดึงไปเลย แล้วก็เดินเดินปกติใช่ เดินได้ถึงจุดแล้วเดินกลับมาแค่นั้นเองค่ะ แล้วเดินกลับมาเลยลูก มา โอเค หนูหยุดสวยๆ หนูต้องสอนเขาหยุดสวยๆปึ๊บ ใช่ แล้วหนูหย่อน อันนี้ดีนะ แต่ว่าหนูไม่ทันชิโปะอยู่ 5% เพราะว่าแต่คราวนี้เราเอาใหม่นะ น้องแบมไปค่ะ กลับมาค่ะ ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าอยู่สวยๆนะคะ ขาหน้าชิโป้ให้อยู่เข้ากับหนูเลยนะลูก อึ๊บ แล้วหย่อน นั่งหรือหมอบรู้ defense ผมลองงี้นะ เมื่อกี้เขาเห่าผมนะ ผมลองเฉยๆนะ เดินวนกับกระทืบเท้าปกติเลย ลองดูว่าหมาตัวนี้ยากไม่ยาก ถ้าไม่ยากเขาจะไม่ขยับ จะแค่มอง เห็นไหม แล้วเมื่อกี้เขาเห่าผมถูกไหมถึงเส้นนั้นแล้วกลับมาค่ะ ลองดูกลับมาเลย แล้วก็พยายามให้ชิโป้อยู่ซ้ายมือค่ะ อย่าพยายามอย่ายกมือนะลูก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วหนูเดินไปถึงเส้นนู้นนะ แล้วหนูเดินกลับมาอยู่ที่เดิมตรงนี้นะ ถูกค่ะ ไปเลย กลับมาค่ะ หยุดสวยๆนะ ไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือ ดูหูอยู่ข้างคอ โอเค แล้วหย่อน eye contact นั่งหมอบลด defense เดินกลับมาครับผมกลับหลังหันมาเลยพี่ดา ดึงมาเลย ดึงมาเลย เขาเดินตามพี่ดาหย่อนให้เขานิดนึงเอาโอเคสวยครับ แต่ของพี่ดาจะต่างกับน้องแบมหนึ่งนี่คือเขาพยายามเดินดมพื้น พี่ดาหยุดหลังเส้นนะครับ แล้วให้ชิโปะอยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าดึงดึงดึงเข้าไปอีกนิดนึง ขาหน้าเขากับพี่ดาดีค่ะพี่ดาหย่อน โอเค ผมลองทดสอบเหมือนกับน้องแบมนะ ก็คือถ้าสมมติเขาไว้ใจเนี่ย ผมเดินรอบตัวกระทืบเท้าเขาต้องไม่ตกใจ คราวนี้เราจะสังเกตหูนะ หูอยู่ข้างคอคืออาการที่เขายอมรับ relax นะ ถ้าหูเขาอยู่ที่แก้ม แสดงว่าเขาเฝ้าระวัง เห็นไหมคือมองพี่ดาไหม
ค่ะ
นั่นคือเรียนรู้ผ่านพี่ดานะ นี่หูยังอยู่ที่คอนะ ไม่เหมือนตอนที่อยู่ที่แก้มนะผมนะ
ค่ะ
เห็นไหมตกใจ แต่หูอะอยู่ที่คอ